ไฮไฮไฮวันนี้ก็อยู่ในเกม RO GGT ครับ วันนี้มีการอัพ patch class สี่ขึ้นมาครับ เราก็จะมาเปลี่ยน Windhawk กัน ของที่ต้องเตรียมในการเปลี่ยนครับ บัตรวาร์ปกับ นี่ครับ ใบ Increase Agi ครับ จะได้วิ่งเร็วๆครับ เอาละครับเป็นเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่พายอนนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาครับ เห็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเอ้ยกากบาท ไม้กางเขนนะครับ นี่ครับ ตัวพาเปลี่ยนคลาสครับ คลาสสี่ของเราครับ เป็นตะแก่ขี้เมาครับ คุยกับเขาไปเรื่อยๆครับ แล้วเขาจะให้เลือกคำตอบครับ อันแรกตอบ ลูลูก้าครับ ลูลูก้า Forest ปึ้ง แล้วก็นี่ครับ กบครับ อย่าไปเลือกคังคกเสือหมานะ กบ กบ แล้วก็ทิศตะวันออก โอเคครับ แล้วเราก็ใช้บัตรวาร์ปเลย ไปที่ลูลูก้า Forest ครับ กดนี่ครับ World Map ขึ้นมา แล้วก็นี่ครับเลือก โจโจนี่ลูลูก้า Forest อัมบาร่าครับ นี่ครับปึ้ง กดให้มันถูกครับลูลูก้าแล้วก็กด move ไปเลย not for sale เราเยอะแจกเพียบ งานนี้มีเพียบ แล้วก็วาร์ปขึ้นไปนู่นเลยครับ สายบนสุดๆ เลยวาร์ปแดงขึ้นมาอีกครับ นี่ครับขึ้นไปข้างบนอีกครับ ไม่ใช่วาร์ปแดงแล้วนี่มันจะทะลุป่าไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ตั้งปาร์ตี้ครับ ก่อนที่จะคุยกับกบครับ ถ้าตั้งแล้วก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ตัวนี้ตั้งไปแล้ว เรากดเช็คอีกทีครับ slash organize ครับ n i z e แล้วก็เว้นวรรคแล้วอะไรก็ได้ครับ ปึ้งก็จะตั้งปาร์ตี้ครับ แต่ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว จากนั้นก็คุยกับกบเลยครับ นี่อบอบแล้วก็อันแรกเลยครับ หมุนไปทางทิศตะวันออกครับ ปึ้ง เขาก็จะมี dungeon ให้เราเข้าไปครับ ไปเลยเริ่มกันเลยครับ เปลี่ยน Windhawk กันช่ำๆปึ้งเข้าไปครับ นี่ครับ เข้าไปคุยก็เหยี่ยวครับ เหยี่ยวที่ไม่ได้เจอมานาน <laughs> หลังจากเป็น sniper ไป ขึ้นไปครับตามเหยี่ยวไป คุยสองที ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งครับ ขึ้นมาเรื่อยๆจะพูดมากพักหนึ่งครับ จะมีคำพูดเด้งขึ้นมาเป็นเนื้อเรื่อง เหมือนเราเล่น Harvest Moon ครับ กลับไปเล่น <laughs> Harvest Moon ดี Ranger เล่นง่าย ไม่ใช่ Windhawk เล่นง่ายนะครับ บ้านจะเข้าไม่ได้ครับ ปึ้ง เราไปกดตรงนึงไม่ดูครับทิปนี่ ดูตรงนี้นี่ ตรงแปลงดอกไม้ครับ flower bush แล้วก็ลองคุยดูจะได้กุญแจครับ จากนั้นเข้าไปในบ้านครับ นี่ครับ แล้วก็ไปสำรวจที่เตียง ปึ๊บปิดก่อนเกะกะลูกตากดเตียงครับจะมีเสียงหินถล่มปึ้งปึ้งปึ้ง เราออกมาดูครับ เขาก็จะให้เรา Survivor ครับใช้ชีวิตเอาชีวิตรอด ภายในถ้ำ สิบวันครับเอาละครับ quest เด้งแล้วชีวิตรอดสิบวันวันที่หนึ่งครับ เราต้อง ก่อนจะจบวันที่หนึ่งเรามาวางกับดักก่อนครับดักสัตว์ไว้ก่อน ปึ้งปึ้ง สองจุดเนาะ เรียบร้อยครับแล้วก็ไปเช็คอาหารน้ำแล้วก็ไฟครับมีอยู่สามอย่างสำหรับการดำรงชีวิต อาหารสี่สิบน้ำสามสิบอืมนี่ครับที่เขาให้มาเลย แล้วก็จุดไฟปึ้ง นอนได้ พลาดได้นิดหน่อยครับ วันท้ายๆก็นอนได้เลยครับถ้าเกิด วันแรกๆผ่านไปแล้วโอเคครับวันที่หนึ่งเริ่มปึ้ง เอาละครับเริ่มแล้วครับอาหารก็น่าจะหมดสี่สิบน้ำก็หมดสามสิบ เราต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้ตามนี้ครับ สี่สิบ สามสิบจุดไฟแค่นี้แหละครับวิธีการเก็บอาหารนะครับ อาจจะสนุกสนานเป็น Harvest Moon นะเก็บจอบมาครับอันหนึ่งปึ้ง แล้วก็หาต้นแดงๆครับต้นอ่อน เราเช็คกับดักก่อนก็ได้ครับเผื่อมีแมลงติดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีสัตว์ติดไม่ใช่แมลง มีสัตว์ติดนี่ครับจอบแล้วก็ขุดด้วยจอบปื๊ดอืมมันก็จะได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับมีกับดักติดนี่ใช้เป็นเสบียงเลยครับอย่าไปเลี้ยงมันเปลืองเสียข้าวสุกถ้าได้ก็จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบเต็มเลย แล้วก็วางอย่าลืมวางคืนนะเดี๋ยวจะอุ้ยไกล วางไม่ได้ ปึ้ง ก็ไปนี่ครับ ดนตรีอาจจะง่วงนอนนิดนึงครับ วิ่งทะลุบ้านเลยเอา นี่ครับมาเช็ค เต็มครับฟู้ด ต่อไปเราไปตักน้ำครับ เลือกถังตักน้ำอืมแล้วก็ไปที่แม่น้ำครับ เมื่อกี้โดนไปนี่แล้วก็ตักน้ำมันจะตรงนี้จะช้าจะเสียเวลาที่ตักน้ำอย่างเดียวครับ อาหารแป๊บเดียว เนี่ยแล้วก็เติมทีละถังไม่ใช่ กดผิดแล้ว คลิกผิดตลอดนี่ครับเทน้ำใส่ถังปึ้ง จนเต็ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็นอน แล้วถ้าไฟดับทำยังไงครับเอาขวานนะครับปึ้ง เก็บขวานมาหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ ผ่าฟืนทีเดียวพอครับ ไฟจะสองวันดับทีครับส่วนมาก เติมทุกวันคือน้ำอาหารถ้าจับสัตว์ได้ก็ถ้าดวงดีได้สัตว์ก็ไวครับ จุดปึ้ง เอาครับก่อนนอนก็เช็คก่อนนะครับ อาหารหกสิบตอนนี้ น้ำสามสิบ ไฟติดแล้วนอนเลยครับทำอย่างนี้วนไปครับจนครบสิบวัน กลับมาถึงวันสุดท้ายแล้วครับเราไม่ทำอะไรเลยครับนอนเลย วันสุดท้ายเราทำมาดีแล้วเราก็นอนเลยครับโอเค จบพอออกจากบ้านมาปุ๊บ วันที่สิบแล้ว นี่ครับแล้วก็จะมีตาแก่ขี้เมา ที่แฝงตัวอยู่ในพายอนครับ เขาคือ Windhawk นี่เองครับปรมาจารย์ครับ เอาละครับออกได้เลย คุยกับเขาแล้วเราออกได้เลยครับ ไปสิ <laughs> โมนานจัด เขาจะลีลามากนี่ครับ พับ ปึ้งแล้วก็เดินตรงมาเลยครับ ทางจะเปิดแล้วแม่งเหมือนไม่เปิดเลย <laughs> โอเคครับเราก็จะออกมาข้างนอก จากนั้นก็เก็บหมาแล้วก็คุยกับเขาครับ เลื่อนมาให้ชัดๆหน่อยโอเค มาลงโอ้ยยังไม่ลงเก็บไม่ได้หมาใจเย็น ลงก่อนครับแล้วก็เก็บ แล้วก็คุยกับเขาครับ เพื่อเริ่ม quest อย่างง่ายสนุกด้วย <laughs> เรียนอาชีพของ Windhawk เหมือนเล่นกับเล่น Harvest Moon เกมปลูกผักประมาณสิบห้านาทีครับเสร็จต่อตัว ปล่อยไป เรียบร้อยครับ การ Windhawk เรียบร้อย โอเคครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ในการเปลี่ยน Windhawk กัน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปถ้ามีวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม